เหมียวนอนเงียบเลยค่ะ เหมียวนอนเงียบเลย เหมียว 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 <laughs> วันนี้เหมียวไม่ได้ทำอะไรผิดอะค่ะ วันนี้เหมียวไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เหมียวขี้เกียจเล่นด้วย เหมียวขี้เกียจเล่นด้วย เฉยๆ ใช่ไหม ใช่ไหมเหมียว เหมียวขี้เกียจเล่นด้วยเฉยๆใช่ไหม ไหนล่ะลืมตาหน่อย ขอมือ ขอมือหน่อย ดูมือเหมียวค่ะ หลายจุดเลย เหมียว เหมียวลืมตาสิ เหมียวไหนล่ะตาเหมียวอยู่ไหน เหมียว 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 นั่น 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 นั่น